ไทยหันมาฆ่ากันเอง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม ทั่วโลกเราขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรตระยิ้มถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหนชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโค้งที่น้ำคุณมาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ไทยเราราน คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานให้ลืมคนไทยนั่นแน่รักคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา ถ้าน้องเจ้าฟ้า ผู้ทรงเปรียบเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณสยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ คนไทยรักชาติและศาสนา ถ้าดวงเจ้าฟ้า ผู้ทรงเปรียบเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคนสยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ
สยามเมืองยิ้มนะคะจากวิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมธานีค่ะ
ครับ
ศึกษาครั้งที่หนึ่งค่ะ
ใช่ครับวิทยาการเนาะ
ใช่ค่ะใกล้ๆกันนะคะ
เดี๋ยวว่าติดกัน วันนี้ทั้งหมด สิบเจ็ด ทีมเราต้องรีบไปกันอย่างรวดเร็วนะครับคุณชมพู่ครับเพราะว่าแต่ละทีมก็อยากจะขึ้นเวทีเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ อยากจะขึ้นเวทีแล้วนะคะลำดับต่อไปทีมที่เจ็ดก็บ๊ายบายเช่นเดียวกันสละสิทธิ์นะคะเราจะมา พบกับทีมที่แปดเลยนะคะจากโรงเรียน